สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะธีมใหญ่ๆ Big Theme ของคุณนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ แม่หมอจับไพ่พลังงานใบแรกมาให้คุณแล้วนะคะ ซึ่งเป็นภาพหน้าปกนั่นแหละ ปีนี้ความน่าสนใจมันขึ้น Ten of Cups อะคุณรู้ไหมคะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่กำลังบ่งบอกว่าคุณจะมีเวลาให้กับคนรักให้กับคนในครอบครัวให้กับตัวเองมากขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นไพ่ใบนี้เมื่อคุณมีเวลาให้กับคนอื่นมากขึ้นเท่ากับว่าชีวิตของคุณมันได้รับการ fulfillment หรือมันเติมเต็มแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงปีนี้มันเต็มไปด้วยความสำเร็จค่ะ แต่แม่หมอกำลังมองนะคะว่า ในแต่ละ quarter อะค่ะ มันจะมีความสำเร็จที่เป็น step up ขึ้นทุก quarter เพราะฉะนั้นในส่วนเดือนมีนาก็ดี มีนา มิถุนา เดือนกันยา เอ้ย มีนา มิถุนา กันยา และธันวานะคะ ช่วงเวลาเดือนดังกล่าวค่ะ จะต้องมีจุด peak สำคัญที่ทำให้มันเกิดก้าวเข้าสู่ step ที่มันสูงขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ดวงคุณในปีนี้มันจะเป็นเหมือนขั้นบันไดแต่ละ quarter เลยค่ะ ซึ่งจุดตัดอะค่ะ จะอยู่ที่มีนา มีนา มิถุนา กันยา และธันวาค่ะ เพราะฉะนั้นจุดตัดนะคะที่สำคัญจะอยู่ที่ประมาณช่วงเดือนกันยาเป็นต้นไปค่ะ ทำให้เรารับรู้ว่าตุลาพฤศจิกาธันวาพวกคุณเนี่ยจะมีชีวิตที่ค่อนข้างสมบูรณ์พร้อมในหลายด้านค่ะ เพราะฉะนั้นในปีนี้นะคะ แม่หมอต้องบอกก่อนว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยพวกคุณนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินธุรกิจครอบครัวความรักความสุขต่างๆเนี่ยมันจะมีจุดที่เรียกว่าดีดีดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการทำงานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าในปีนี้คุณคาดหวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการทำงาน และอยากอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานๆ อยู่ในองค์กรที่ใหญ่ อยู่ในการทำงานเป็นทีมที่ดี และอยากมีเจ้านายที่ดีเนี่ย เชื่อว่าปีนี้คุณจะเจอองค์กรนั้นแน่นอนค่ะ หรืออีกนัยยะ ถ้าคุณอยู่ในองค์กรใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปไหน คุณอยากอยู่ในองค์กรนี้แล้วแหละ แต่คุณต้องการการเติบโต แม่หมอเชื่อว่าผลของการเติบโตนั้นมันจะปรากฏในช่วงของเดือนกันยาและธันวาค่ะ คุณอาจจะได้ในตำแหน่งที่คุณรู้สึกพึงพอใจ คุณอาจจะได้ในเงินเดือนที่คุณรู้สึกพึงพอใจ หรืออาจจะมีเรื่องของการปรับทีม ปรับโครงสร้างภายในองค์กรเรื่อยๆ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าท่านที่ เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ถ้าคุณทำงานในองค์กรเดิมและเป็นองค์กรงานประจำนะคะ องค์กรโครงสร้างจะมีการปรับทุก quarter เลยค่ะ แต่การปรับในช่วง quarter หนึ่ง quarter สอง quarter สามเนี่ย มันจะเป็นการปรับที่ยังจะไม่มีอะไรเป็น final สำหรับคุณนะคะ final จะอยู่ที่กันยาจนโทษทีค่ะ กันยาจนถึง ษาทันกันยาจนถึงธันวาปีนี้ค่ะว่ามันจะเป็นการปรับโครงสร้างที่ก่อเกิดซึ่งผลกระทบในเชิงที่ด้านดีกับคุณส่งเสริมให้คุณจะมีเรื่องของการปรับตำแหน่งการโปรโมทการได้โบนัสการประเมิน เค พี ไอ ที่ยอดเยี่ยมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าในปีนี้องค์กรคุณมีการปรับอะไรไม่ต้องกังวลใจนะคะ อย่างไรก็ตามคุณจะเจอมิตรที่ดีเจอทีมที่ดีเจอเจ้านายที่ดี หรือในปีนี้บางท่านนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะเห็นเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ มิตรภาพแย่ๆจะหายไป เจ้านายแย่ๆจะหายไป คืออาจจะหมายถึงว่าหายไปจากองค์กรเดิมหรือตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะ ที่ไม่อยู่ในองค์กรที่ toxic ไปอยู่ในองค์กรที่ดีขึ้นก็เป็นไปได้ แต่ความน่าสนใจนะคะจุดนี้แม่หมอมองว่าถ้าใครนะคะที่ทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวร่วมกับคนรักเนี่ยหรือทำธุรกิจที่มี partner หลายคนเนี่ยปีนี้จะปังมากค่ะ หรือใครทำธุรกิจซึ่งแฟรนไชส์นะคะจะดีมากๆเลยล่ะค่ะ หรือธุรกิจการค้าการขายใดที่ทำนะคะ จะเกิดการขยายตัวการคล่องตัว หรือบางท่านไม่ว่าจะทำโปรเจกต์อะไรออกมา จะมีคนซื้องาน จะมีคนซื้อดีลตลอดค่ะ ทำอะไรคนก็มองเห็นผลลัพธ์การทำงาน แม้กระทั่งงานในอดีตที่คุณเคยเสนอไปแล้วเคยถูก reject เนี่ย ต้องบอกกันว่าเขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ แต่แม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเขาง้อแล้วเนี่ย คุณจะโอเครับเขาเข้ามาหรือเปล่านะคะ รวมถึงความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ต่างกันค่ะ ถ้าใครยังโสดนะคะ คนเก่าๆขยันติดต่อมาเหลือเกินค่ะ หรือคนที่เคยแบบทำไม่ดีกับคุณก็ขยันที่จะทำดีกับคุณค่ะ เพราะรู้สึกว่าคุณมีออร่าแห่งความสำเร็จมากขึ้น แต่ท่านใดที่เคยหย่าร้างมานะคะ จะรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันหายไปแล้วค่ะ มันจะไม่มีอะไรก็ตามที่เรียกว่าสิ่งที่พันธนาการความรู้สึก คุณอาจจะรับรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาไปมีช้าไปมีชีวิตบางอย่างแล้วกันที่คุณรู้สึกว่าเอาโหสิกรรมให้ แต่ตัวคุณเองก็จะไปมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้คนโสดนะคะอาจจะหัวกระไดไม่แห้ง แล้วก็อาจจะมีรักที่น่าสนใจประมาณปลายๆปีนี่คือการประมาณการนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็ท่านใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยปีนี้ครอบครัวจะมีความสุขสมหวังเจอหน้าเจอตากันมากขึ้นนะคะ หรือว่าจะมีจุดไปเที่ยวไปท่องเที่ยวกันมากขึ้น ไม่ว่าใครจะอยู่ในครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กครอบครัวขนาดไหน จะเกิดจุดการเปลี่ยนแปลงที่ดี มีการทำธุรกิจร่วมกัน หรือถ้าไม่ทำธุรกิจร่วมกันจะมีจุดการเติบโตทางด้านการงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สุขภาพดีขึ้นนะคะ แต่แม่หมอมองว่าอาจจะอ้วนขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่มันเต็มไปด้วยความสุขเหลือเกิน อาจจะต้องระวังเรื่องอาหารการกินไม่แน่ใจ ใครก็ตามที่ขึ้นสิบถ้วยอ่ะ อาจจะมีเรื่องของการชอบกินของหวานมาก ชอบกินน้ำหวานมาก หวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบตัดขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแม่หมอคะหนูไม่กินน้ำหวานค่ะ หนูกินอาหารเสริมแต่อาจจะกินจนล้นเกินไป จนทำให้ค่าตับค่าไตผิดปกติก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะแบบปีนี้มีเกณฑ์ที่แบบคุณอยากจะเติมฟิลเลอร์หน้าแน่นอ่ะก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ แค่หยิบไพ่ใบเดียวนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันปังแทบจะรอบด้านแล้วนะคะ โชคลาภลาภลอยอาจจะมาจากทะเบียนบ้าน อาจจะมาจากวันวันเกิดคุณ วันเกิดคนที่รัก วันเกิดคนในครอบครัว วันเกิดใครก็ได้ค่ะ ที่คุณรู้ที่คุณรักอะค่ะ ก็อาจจะได้โชคลาภนะคะ Knight of Wands ชีวิตของคุณมันจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า โดยการที่คุณจะขับเคลื่อนนะคะ จะควบม้าที่เป็นแรงปรารถนาควบชีวิตของตัวเองได้ดี ต้องบอกก่อนว่าในอดีตท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย บางทีมันถูกเอาเปรียบเนาะ หรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างมาพันธนาการให้ ให้มันยังไปต่อลำบาก แต่ปีนี้ไม่เลยค่ะ ปีนี้อยากไปทางไหนก็ไป หรืออยากจะหยุดก็หยุด อยากจะพักแล้วแต่เลย เพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันมีเรื่องของความพุ่งทะยาน มีเรื่องของการขับเคลื่อน Queen of Wands เอาอยู่ทุกอย่างเลย Fierce มากขึ้น ปังมากขึ้น มีอำนาจ ฐานอำนาจ มีฐานพลังอำนาจในการจัดแจงจัดการทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ Strength มีความอึด มีความถึก มีความทน มีการมีการรับรู้ซึ่งด้านอ่อนแอ ด้านแข็งแกร่งของตัวเอง มีการรับรู้ซึ่งจุดแข็งจุดอ่อนของผู้อื่น ส่งผลให้คุณสามารถควบคุมจัดการบริวาร หรือควบคุมจัดการสถานการณ์เหตุการณ์ทุกอย่างได้ดียิ่งขึ้นเลยนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะ Page of Swords จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ มีโปรเจกต์อะไรก็ตามที่มันผุดขึ้นบนหัวตลอดเวลา เพราะฉะนั้นใครที่อยู่สายคอนเทนต์เนี่ยจะปังมาก สายคอนเทนต์ สายนักเขียน สาย Data Analysis สายคนที่ต้องทำงานวิเคราะห์ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับตัวอักษรเนี่ย ตัวเลขจะค่อนข้างเด่นมากๆนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ปีนี้นักธุรกิจอันนี้ปังแน่นอนนะคะ หรือถ้าใครทำอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับ การดูอัลกอริทึม เอ่อ แพลตฟอร์ม หรือว่าการดูแลระบบ ไอ ที เนี่ยก็จะน่าสนใจนะ หรือสายเชฟ สายเชฟ สายทำอาหารก็จะปังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือสายศัลยกรรมนะคะ หน้าไพ่ The Devil อะไรที่มันพันธนาการของคุณมันจะหายไปค่ะ รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร วิบากกรรม เพราะฉะนั้นปีนี้นะ ถ้าท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะเลิกกับใคร หรือว่าจะเลิกคบกับใคร หรือว่าจะลาจากจากสิ่งใดเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันคือการหลุดพ้นนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะมันคือการหลุดพ้น มันจะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ มันดีขึ้น และปีนี้นะ เป็นปีที่บอกว่าถ้าใครทำกิจการค้าขายคะ ค้าขายที่เป็นงานฝีมือนะ การฝีมือหมายถึงอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันเป็นสิ่งที่ออกจากมือคุณ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน เสื้อผ้าการแต่งกาย บทประพันธ์ต่างๆนะคะ เอาเป็นว่าอะไรก็ตามที่คุณทำเองนะ ออกแบบเอง ที่คุณทำด้วยมือตัวเองเนี่ย โดยที่ไม่ได้จ้างใคร ต้องบอกก่อนว่าการเงินนะมาเรื่อยๆแน่นอน ใช้คำว่าชาววันอาทิตย์จะไม่อับจนหนทาง แค่ขอเอาฝีมือของตัวเอง เอาทักษะของตัวเองเนี่ย งัดขึ้นมาทำอย่างไรก็ก่อเกิดเงินค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีทักษะอะไรที่ฝึกปรือมาโดยตลอด หรือใครมีความสามารถอะไรเนี่ย หยิบความสามารถเหล่านั้นนำสู่ขึ้นสาธารณะเลยนะคะ อย่างไรก็ก่อเกิดเงินไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าการเงินในปีนี้เห็นไหมคะ ธาตุเงินสมบูรณ์ อย่างไรการเงินธาตุเงินก็สมบูรณ์ขึ้น มีเงินมากขึ้นค่ะ ขอแค่โฟกัสว่าเป้าหมายคุณคืออะไร โฟกัสกับตัวเองมากขึ้น ธาตุดินสมบูรณ์ด้วย สุขภาพดีขึ้น ชีวิตภาพรวมดีขึ้น จะเกิดความเสถียรมากขึ้น ดวงสมพงษ์ มีเกณฑ์เจอคู่เจอครอง มีเกณฑ์เจอมิตรที่ดี มีเกณฑ์เจอองค์กรที่ดี เจอ partner ที่ดี มีเกณฑ์เจอธุรกิจที่ดี หรือมีเกณฑ์เจอทรัพย์ที่เข้ามาสมพงษ์กัน ทำให้เราอยู่ได้นานๆนะคะอะไรก็ตามที่เป็นศัตรูที่มันเป็นศัตรูเข้ามาทิ่มแทง ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะ หรือไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลสถานการณ์อะไรก็ตามเนี่ย มันจะแพ้ภัยด้วยตัวมันเองค่ะ รูปร่างพลังงานจะสวยงามมากขึ้นปีนี้พวกคุณอาจจะศัลยกรรมอะไรก็จะโดดเด่นหรือเกิดผลลัพธ์ที่ตัวเองดูดีขึ้นหลายๆอย่างสำหรับตัวเองดูดีขึ้นนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะสุดท้ายบรรยากาศอะไรไม่ดีจะหลายๆอย่างมันจะหายไปค่ะของอาถรรพ์จะหลุดออกจากตัวคุณนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามผู้อยู่เบื้องหลังเทวดาประจำตัวฐานบุญฐานบารมีที่คุณทำอยู่สะสมนั้นน่ะนั่นแหละคือสิ่งที่เข้ามาดูแลคุณในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอต้องบอกก่อนนะคะว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ดวงคุณพลิกฟื้นมากเลยค่ะก็อยากจะขอให้คุณน้อมรับคำทำนายนี้ไปรัวๆเลยนะคะ